เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Civic โฉมสีดอครับสีสันสดใสนะครับเป็นสีแดงแก้วครับคันนี้เอกสารครบโอนครับเครื่องดีนะครับไม่ดังไม่ควันครับน้ำไม่ดันเครื่องจบๆครับขับไกลได้สบายรถพร้อมใช้งานนะครับเจ้าของใช้อยู่ทุกวันนะครับสีก็ 70-80% กันเลยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับแรงๆครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับก็ต่อรองได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับสภาพคุ้มค่าคุ้มราคาครับมีค้ำมีอุปกรณ์แต่งให้ด้วยครับเบาะหนังสภาพดีคู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะครับสีแดงแก้วครับห้องเครื่องครับสวยๆเลยทีเดียวครับเครื่อง VTEC ครับ Honda Civic 4 Door ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ